สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นั่นเองนะครับวันนี้อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Lifeafter นะครับณตอนนี้เขาอัปเดตเป็นซีซั่น3แล้วนะครับใครกำลังหาเกมแนวชีวิตรอด map ใหญ่ๆนะครับหรือเกมที่สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับเกมนี้เป็นอีกเกมหนึ่งที่แบบน่าสนใจนะครับตอนนี้เขาอัปเดตนะครับ map แบบต่อกันเลยนะเนี่ยครับให้ดูนะครับเราสามารถ ขับรถหรือว่าเดินทางไปในจุดต่างๆได้เลยนะครับ map ผมก็ไม่ได้เปิดทุกจุดนะเพราะว่าผม ไม่ได้เล่นนะครับ เคยเล่นนานแล้วนะครับวันนี้ก็เห็นมันมีอัปเดตใหม่เข้ามาปรับพวกกราฟิกของตัวเกมให้ดูดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เขาแจก บัตรนะครับที่เป็นไฮไลท์ก็จะมีบัตรตัวนี้นะครับที่เราสามารถปรับแต่งหน้าตาได้แต่รู้สึกว่าลองไปหาข้อมูลมานะครับปรับแล้วมันไม่ได้เหมือนที่เราปรับนะครับมันจะไม่สวยนะเท่าที่ลองดูนะครับผมว่าของ Codename อ่ะปรับหน้าตาสวยกว่านะครับนะ แล้วก็ตัวนี้บัตรเปลี่ยนอาชีพนะครับฟรีนะแต่ว่ารู้สึกว่าจะมีวันหมดอายุด้วยนะครับแต่ตรงนี้มันไม่ได้เขียนไว้อะ แต่อันเนี้ยเขียนไว้นะครับบัตรเปลี่ยนชื่อไม่เห็นเขียนนะครับไปที่เมือง101เหมือนเดิมนะครับไปเปลี่ยนอาชีพได้นะครับบัตรฟรีเนาะส่วนอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับการปรับแต่ง หน้าตานะครับเดี๋ยวผมลองปรับให้ดูนะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเหมือนตามที่เราปรับหรือเปล่านะครับคือข้อดีนะตอนนี้เป็น Survival แบบ Open World นะครับสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับที่เป็นแมปใหญ่มากนะครับเพราะว่าเขาทำต่อไม่ใช่เขาทำแมปต่อกันให้เหมือน Codename อะ Codename มันจะมีแมปต่อกันใช่ไหมครับ อันนี้เท่ดีนะครับแล้วก็ด้านขวาล่างนะครับเราสามารถปรับแต่งเหมือนพวกเกม MMO อะไรพวกนี้ได้นะครับสามารถ ดึงหน้าให้ซูบลงนะครับใครจะทำศัลยกรรมหน้าแล้วเดี๋ยวมันดูนะครับเราแต่งตรงนี้กับภาพจริงๆ <laughs> มันจะเหมือนแบบนี้หรือเปล่านะเห็นมีต่างชาติเขาบ่นกันไว้นะครับว่าเอ้ยที่แต่งมันไม่เหมือนนะมันไม่เหมือนกันอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวดูทรงผมกันเอาเขียวเหรอวะ อ่ะ มันแปลกๆเนาะ โอเค แล้วผมเอาเขียวจริงเด็ อ่ะ อันนี้ครับ แล้วเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ มันสามารถเร่ง อ่ะเอาประมาณนี้นะครับ จริงๆ ปรับพวกดวงตรงดวงตาอะไรแบบนี้เราสามารถเซตได้หมดเลยนะครับ มีอะไรให้เยอะนะครับ ก็เป็นการดึงขึ้นดึงลงอะไรแบบนี้นะ ทีนี้คิ้ว ก็เดี๋ยวดูจมูกนะครับ ศัลยกรรมจมูกนิดนึงนะครับ <laughs> ปากนะ อ่ะโอเค ทีนี้ก็จะมีการพวกแต่งคิ้วต่างๆนะที่เราสามารถแต่งได้ แต่เห็นเขาบอกว่าเราจะติดทำไมเนี่ย แต่งตรงนี้สวยนะครับ แต่ว่าตอนไปพรีวิวจริงๆครับ มันไม่สวย <laughs> เอาแบบนี้แล้วกัน เดี๋ยวปาก โอเค เฮ้ย อันนี้เท่เลยอะ เพื่ออะไรวะเนี่ย อันนี้เท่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 ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมคง ไม่เซตอะไรเยอะเนาะ แล้วก็ complete นะครับ confirm ดู แล้วเดี๋ยวเราหันหน้ามาดูที่ตัวละครเรา นะครับ ว่ามันจะเหมือนกับที่เราแต่งไหม ผมว่าในรูปมันสวยกว่านะ เดี๋ยวลองกด preview ดูนะครับ เนี่ย ผมว่าในรูปสวยกว่า ไอตอนที่เราแต่งอะสวยนะครับ แต่ว่าออกมาจริงๆก็ มีหลายๆคนเตือนกันไว้นะครับ ว่าอย่าเพิ่งแต่งเลยหรืออะไรแบบนี้นะครับ นอกจากนี้นะครับ ใครที่เข้ามาเล่นนะตอนนี้เขาแจก มอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับ นี่ก็จะมีมอเตอร์ไซค์ตรงนี้เนาะ ไอ้พวกนี้เราไม่ต้องสอนเล่นอะไรแบบแล้วนะครับนะ น่าจะเล่นกันเป็นอยู่แล้วนะครับในสำหรับ Life After นะ เกมนี้เป็น Survival ที่เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ เขาอัปเดต ใหม่นะครับ จะแข่งกับ Codename Life แต่ผมคิดว่าพวกแอนิเมชันหรือว่าระบบการอาบน้ำระบบต่างๆของ Codename Life อ่ะการแต่งตัวผมว่ามันค่อนข้างดีกว่านะในความคิดเห็นผมนะ เพราะว่าผมก็ได้เล่นมาแล้วนะครับสำหรับ Codename นะ ใครที่แบบติดตามช่องผมอยู่นะครับ จะเห็นผม preview Codename ไปประมาณสัก 3-4 คลิปได้นะครับ เดี๋ยวลองมาขับรถนะครับ ไปในจุดอื่นๆนะครับ ให้มันข้ามตัว map ไอ้เส้นสีฟ้านี่คือเส้นที่เราไม่สามารถไปได้หรือเปล่าวะ อ่ะโอเคครับผมทีนี้ผมวิ่งมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ จะถึงเส้นขอบสีฟ้าๆแล้วนะครับนะแต่ทีนี้เราลองข้ามเส้นตัวนี้ไปดูนะครับ ว่าเราจะสามารถข้ามได้หรือเปล่านะครับเนี่ยจะข้ามแล้ว คือถ้าแมปมันต่อจริงๆ เราก็จะสามารถข้ามไปได้ใช่ไหมครับ คงจะข้ามไปได้นะ อันนี้จะเป็นถนนใช่ไหมถนนเชื่อมอีกแมปหนึ่ง โอเคครับผมก็คือนะตอนนี้คือมันข้ามได้จริงๆนะครับ ตามที่เขาแบบ โม้ไว้นะก็คือทำแมปติดกันนะครับ ก็คือตอนนี้เราวิ่งข้ามแมปมาได้เลยนะครับ ไม่ต้องไอ้นี่แล้วนะครับ ไม่ต้อง warp กับเฮลิคอปเตอร์ แต่ว่ารู้สึกว่าเวลาที่เรารับ quest เราอยู่ map ป่าแล้วเราแบบ ข้าม map มาเหมือน quest จะหายด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะ นี่ครับ ข้ามมาอีก map หนึ่งเลย เนี่ยเลเวล 3เหมือนเดิมเหรอวะ ทำไมมันยังเวล3เหมือนเดิม ตอนนี้จะเป็นสถานที่แบบเนี่ยครับมันจะมีตัว map เชื่อมกันเส้นสีฟ้าๆเนาะ คือตอนนี้เราก็ ไปได้ทุก map เลยนะครับ เท่ว่ะ เท่ๆเหมือน Life After เลยไม่ใช่เหมือน Life After เหมือน Codename Light อะ Codename Light เขาก็แบบเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าเวลาที่เราไปอีก map นึงหรือว่าอีกโซนนึงครับเขาจะทำ minimap ให้มันแคบลงนะครับก็คือมันจะเป็นแค่สถานที่ที่นั้นอะไรแบบนี้แต่แบบนี้ก็โอเคนะครับเนี่ย map ใหญ่ๆเลยนะครับเราอยู่ตรงนี้นะครับ เนาะจริงๆมี map อื่นๆอีกเยอะเลยนะครับณตอนนี้คือดีมากนะครับใครที่กำลังหาเกมแนว Survival เล่นอยู่นะครับอันนี้เป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจนะไม่ต้องอื่นๆนะครับพวกครบรอบอะไรของเขานะครับกิจกรรมนะครับ อะไรแบบนี้เราก็สามารถทำได้นะ เมลร้านค้าอะไรแบบนี้ชุดแฟชั่นเกมนี้ต้องบอกเลยว่าแฟชั่นเยอะมากนะครับเป็นแฟชั่นแบบสุ่ม <laughs> ซะเยอะเลย คู่มือนะครับ Daily Quest ต่างๆเนาะ เหมือนว่าระบบ quest ตอนนี้เหมือนจะดีขึ้นหรือเปล่า เนี่ยครับเมนู quest ต่างๆเนาะ รับของ โอเค อันที่6 guide manual เนี่ยครับระบบ quest เหมือนเดิมเนาะมี Daily Quest นะครับที่เราสามารถรับ quest ได้คือตอนนี้มีอาชีพแบบเยอะมากนะผมไม่ได้เข้ามาดูแบบนานมากเนี่ยครับก็เข้ามาล่าสุดก็ที่อัปเดต Resident Evil อะครับแล้วก็ไม่ได้เข้ามาอีกเลยเนาะ ถือว่าเป็นอะไรที่แบบตื่นตาตื่นใจนะครับคือแบบมันใหญ่มากนะครับณตอนนี้คือมันต่อกันเลยนะครับอันนี้เมือง101ตรงนี้นะครับสมมติว่าเราวิ่งไปตรงนี้ก็น่าจะถึงเมืองเนาะนี่ครับ แต่ผมว่า ถ้ามัน warp ไปที่เฮลิคอปเตอร์ได้หรือว่ามีสถานที่จุด warp อะไรแบบนี้น่าจะอำนวยความสะดวกมีรถมันก็ยังไกลอยู่นะครับแล้วก็แสดงบอสใน map ต่างๆด้วยนะครับอันนี้น่าจะเป็น map บึงนะผมจำไม่ผิดนะ อันนี้ก็ มหาลัย ที่เป็น map ห้องสมุดนะครับผมชอบเรียกห้องสมุดเนาะ ตามนี้เลยนะครับเอาเป็นว่าใครสนใจกลับไปเล่นนะครับก็ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับลองดูได้นะครับแล้วดูหน้าตาผมดิตอนกลางคืนทำไมมันดูแบบ งอกง่อย <laughs> มีคนอยากได้หน้าตาเดิมค่อนข้างเยอะนะโอเคครับผมก็ preview กันไว้เท่านี้นะครับสำหรับอัปเดตนะครับตัว map ใหญ่นะมา preview ให้ดูนะครับเฉยๆนะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ